สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ วันนี้แม่เพนจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาเปิดโชค เปิดลาภเปิดดวงเฮงเฮงปังปังกับเดือนนี้ด้วยกันนะคะเนาะแม่เพนได้ ตัวดีมาจากหลวงพ่อสระแก้วนะคะแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งลอตเตอรี่นำกันนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นสั่งมาว่าเอาไว้เด้อนะคะ ว่าจะมีบ่เนาะค่ะเพราะว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็มาหาเมื่อกี้พอดีนะคะ ตื่นมาเพิ่นก็มาฮอดโลดเนาะไปเบิ่งนำกันก็ว่าตัวเลขที่แม่เพ็ญจะเอามีบ่นะคะ แต่ว่างวดนี้แม่เพ็ญชอบตัวไหน แม่เพ็ญมักหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์เนาะค่ะ แม่เพ็ญมักสองคู่นี้นะคะ สำหรับเลขแม่เพนชอบนะคะ เอฟ ซี งวดนี้ตัวใดดังถามไหมค่ะก่อน
สี่เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
ค่ะ
คือดังเนาะ
กับเลขเครื่องบินค่ะหกเก้ากับสี่หกค่ะ
สี่หก อันนั้นตรงนั่นนั่นนั่น ตรงกับทะเบียนรถทุกตัวเลยสี่ตัวอยู่ในนั้นเบิด เลขเครื่องบินมันสี่หกเก้าหกสี่ เนาะแม่นบ่ สี่หก เออสามหก
ค่ะ
เก้าหกสี่เออสามหกเก้าหกสี่ส่วนทะเบียนรถสามหกสี่เก้าตรงกันหมดทุกตัวเลยเนาะแล้วก็เลขอัน อันอย่างก็ กรุงเทพครบรอบสองร้อยสี่สิบสามปี ตรงกับทะเบียนบ้านอีกสองสามสี่
สามสี่ก็ยังค่ะแต่ว่า
เพราะว่าเลขออกอยู่กรุงเทพเมื่อนงวดนี้นะอ่าสัญจรเนาะ เขาเจ้าส่งมาให้อยู่ มีไหม สามคู่นี้ค่ะ
เหลือแต่เก้า
มีเก้าหนึ่งมีอยู่เอา เก้าหนึ่งค่ะ มีอยู่อ้าวมีใบเดียวหนึ่งบอก
แม่นค่ะเหลือ
อ๋อเก้าหนึ่งมีแค่หนึ่งใบเอง แล้วก็เก้าห้ามีไหม
เก้าห้าบ่ยังค่ะเหลือเก้าหก
บอยังบอมีแปะแล้วก็หกห้ามีไหม
บ่มี
โอ้ยแล้วจ้อยได้ลอตเตอรี่ใบเดียวเก้าหนึ่งเท่านั้น นี่ค่ะหลวงตาเพิ่นว่า หาซื้อไว้เด้อลูก เออลูกว่าสันเยอะอันโยม ลูกโยมลูกเนาะเพิ่นว่าเนาะแม่เพิ่นก็เว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่ถูกก็ขออโหสิกรรมนำหลวงปู่นำเด้อเนาะหลวงตานำเนาะค่ะแม่เพิ่นก็ เว้าบ่ค่อย เก่งเรื่องด้านนี้นะคะเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยด้วย อ้าวบ่มีเลยเนาะ เก้าหนึ่งเมื่อคืนนี่แหม่เพิ่นโทรมาบอกสามคู่นี่เอ้ยว่าบ้าสิซื้อเลขลาวบ่ซื้อเลขลาวไว้ก่อนบ่ว่าซั่น
มันออก
ดาบ่ซื้อนั่งแย่งอยู่
มันออก
คันซั่นได้บนได้ล่างนี่
มันออกอิหยังค่ะ
มันออกเก้าห้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
นั่งแย่งเบิ่งแหม
อืมอืม
อ้าว
ห้าเก้าหนึ่ง
นั่งเบิ่งสามคู่นี่แหละสิเอาซื้อเลขลาวไว้ก่อนบ่ซื้อบ่บ่ซื้อบ่ว่าซั่นแต่บ่ซื้อจ้อยเบิ่งแหมงึดหลายสมองคนก็ได้ สิถูกเลขก็บ่ถูกญ้อนญ้อนนั่งคิดหลายบ่บ่บ่แม่นหยังเราซื้อไว้ก่อนแล้วมันหลายนะก็เลย
ค่ะ
บ่ซื้อดอกว่าซั่น
เอาเลขอันไทยอันนั้นเพิ่นมาแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
น้องสาว
อ๋อหลานสาวยังมื้ออื่นพู้นแหละเพิ่นจะสิฝากมาซื้อ จะซื้อตัวใดคะ เอฟ ซี จ๋ามันบ่มีเลยเลขนี่นะเลขที่อยากซื้อเนาะศูนย์ห้าก็ไม่มีหนึ่งหกก็ไม่มี นี่ไงไม่มีสักตัวเลยเลขที่อยากจะได้
สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์
ถึกบ่มีจักตัวเลยเฮ็ดจั่งใดน้อสิซื้อตัวใดช่วย จะซื้อช่วยตัวไหนเนี่ยมันไม่ถูกมันไม่มีสักตัวเลย บ่มีจักตัวเลยเนาะเลขที่อยากได้เอ้าฝันว่าเจ้าของถูกเลขตัวใดวะมันบ่ออกมันบ่มีเลยนี่บ่มีจักตัวสิซื้อตัวใดล่ะบัดนี้แปดสามสามแปดก็บ่มีบ่มีเด้อค่ะ
มีอยู่ค่ะ
มีแต่สามแปดแปดสามบ่มี
ค่ะ ค่ะแปดสาม
เอ้าคำแพงแกงส้มไหนหยิบลอตเตอรี่ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิเอาบอกแกงหัวชืดๆหากระตือนค่ะเอางวดที่แล้วก็หยิบให้แม่ถูกนี่นะงวดนี้หยิบให้แม่หน่อยสิคนเก่งเดี๋ยวคลิปนี้แม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิงเลขชุดเต็มของหลวงตาด้วยเนาะแต่ว่าหลวงตาย้ำมาโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้เอาบ่แม่นเมื่อคืนเนาะตอนประมาณหกโมงแลงนะคะนี่ค่ะให้มาเก้าหนึ่งเก้าห้าหกห้านะคะเพราะว่าเลขเด่นเพิ่นเด่นล่างแม่นเด่นหกกับเด่นเก้านะคะเด่นหกกับเด่นเก้าเนาะปักหลักสิบแต่ว่าก็กลับไว้นำเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้ปักหลักสิบแต่ว่ากลับไว้ด้วยและดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาเพ่นเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนว่าจะมักตัวใดน้อเลขมักบ่มีจักคู่บ่มีจักโตเฮ็ดจั่งใดนี่ฮะได้แต่เก้าแปดเก้าหนึ่งใบเดียวเอง จะถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่บ่นี่ค่ะ แต่ว่าเก้าหนึ่งเป็นเลขล่างเนาะแต่ก็บ่แน่เนาะได้แค่ใบเดียวเองอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขชุดเต็มของหลวงตากันก่อนเนาะมาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญจะทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนถามหาของอาจารย์นั่นของอาจารย์นี่เนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะทวนขึ้นให้ทุกสำนักเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ ล่างอ่ารัฐบาลไทยของแอดอ้อยพารวยนะคะ งวดวันที่สองงวดนี้แอดอ้อยให้มา ล่างให้วิ่งสี่กับแปดเพิ่นจับคู่ให้มีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า เพิ่นบ่ได้ส่งอ่าโค้งสุดท้ายมาให้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอ่าบ่ได้ส่งฮานอยกับลาวมาให้แม่เพ็ญหลายมื้อแล้วเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเทียบใส่หลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเอาเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะคะส่วนบนนะคะ บนวิ่งสี่กับเออไม่บ่แม่นนะคะ บนหลักร้อยมีสี่กับห้านะคะ หลักร้อยมีสี่กับห้าเด่นที่ห้าส่วนเลขติดวิ่งลูดเด่นเก้ารองสามนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดเด่นเก้ารองสามจับคู่ให้มีศูนย์เก้า ศูนย์สาม เก้าเจ็ด สี่อ่าสี่เก้า สี่สาม สี่เจ็ด แปดเก้า แปดสาม แปดเจ็ด เน้นให้ศูนย์เก้า ศูนย์สาม เก้าเจ็ด สี่เก้า แปดเก้า แล้วก็แปดสามนะคะ เอฟ ซี ส่วนชุดสามตัวบนให้มามีห้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าสี่เก้า ห้าเก้าเจ็ด ห้าศูนย์สาม ห้าแปดสาม แล้วก็ห้าเก้าแปดนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มบนล่างของแอดอ้อยพารวยนะคะนี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อ่อนคักอ่อนแน่ สามสิบกว่าเออเลขออกตัวนี้ไหม
อ่ะไปต่อเนาะส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดเดี๋ยวถามมืออื่นนะคะ เพิ่นจะฟันธงมาให้เม็ดเดียวค่ะ เน้นๆนะ ฟันธงตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ แต่งวดที่แล้วฟันธงที่แปดหนึ่งเลขออกแปดห้านะคะ เสียดายแห้งเนาะงวดนี้ให้มาบนวิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดล่างวิ่งแปด แปดหนึ่ง แปดหกกับแปดเจ็ดนะคะ ยังบอฟันธงมาให้อยู่เนาะว่าจะให้ตัวใดโค้งสุดท้ายนะคะ พ่อเกลี้ยงเด่นหกรองสี่นะคะ ล่างอย่างเดียว หลักสิบล่างมีสี่ห้าหกหลักหน่วยมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองพ่อเกลี้ยงจับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเน้นที่หกหนึ่งเด่นที่หกหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเนาะเด่นที่หกหนึ่งเม็ดเดียวของพ่อเกลี้ยงค่ะ อ่ะแคปหน้าจอเอาของหมอดูเลขเด็ดแล้วก็พ่อเกลี้ยงนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นชุดล่างของพ่อเนาะของพ่อเน้นตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ แต่ว่าหลุดมาสองงวดแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนั้นเนาะติดเขาติดต่อกันโดนมาสั่นเนาะมาหลุดสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันใหม่นะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุดแต่ว่าตรงกับเลขที่แม่เพ็ญมักเลยเนาะหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อของอาจารย์สวัยซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะมาแล้วค่ะก็ให้มาศูนย์หนึ่งสองเพิ่นจับคู่หกสองหกหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเนาะเน้นเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งส่วนชุดกันก็จะเป็นหกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ เลขติดสามตัวมีศูนย์หนึ่งสองเน้นที่หนึ่งกับสองงวดนี้ชนกันนะคะสองสูตรชนกันที่หนึ่งกับสองเนาะอาจารย์สบายบอกอย่างนี้ ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยผู้ใดมีตัววิ่งตัว ลูดดีๆเด็ดๆก็เอามาจับใส่นะคะ ส่วนของแอดมารวยวิ่งลูดสี่ตัวเดียวสี่สองสี่หกสี่เก้าสี่เจ็ด เลขฝันห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะลาวพัฒนาของแอดมารวยเข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้วรัฐบาลไทยงวดนี้ต้องมาแน่นอนเนาะแต่ว่าแม่เพ่นมักเลขฝันพี่ เพราะว่าแม่เพ่นกับฝันได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์คือกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ทุกๆอย่างจะเป็นเลขฝันหรือเลขสูตรก็เป็นแค่แนวทางนะคะ อ่ะจะต่อเนาะเพราะว่าแม่เพ่นได้ทำคลิปไฮไลท์เทื่อแล้วกลับมาทวนคืนให้ใหม่นะคะส่วนของคนพารวยวิ่งลูดบนล่างให้เด่นแปดรองศูนย์นะคะเด่นแปดรองศูนย์ชุดสามตัวบนมีศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์เน้นที่ศูนย์แปดสองกับศูนย์แปดศูนย์นะคะ ชุดสองตัวบนมีแปดสอง แปดหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง แปดศูนย์เน้นให้แปดสอง สองศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ ส่วนล่างค่ะล่างวิ่งหก จับคู่มีหก สี่หกสามหกห้าแล้วก็หกหนึ่งเน้นที่หกสามกับหกห้านะคะเนาะเน้นที่หกสามกับหกห้าค่ะ ตรงกับของอ่าหลวงพ่อสระแก้วอยู่นะเนาะหกห้าเนาะ หกห้าหกหนึ่ง ส่วนของเขาฝากมารัฐบาลไทยงวดนี้ฟันไปที่หกรองเจ็ดนะคะตัววิ่งตัวลูดบนล่าง จับคู่ชุดสามตัวมีเจ็ดหกสี่ หกเจ็ดห้า เน้นที่เจ็ดหกสี่เนาะชุดสามตัวบนชุดสองตัวบนล่างมีหกสี่ เจ็ดสี่ หกห้า เจ็ดห้าเน้นที่หกสี่นะคะ แคปหน้าจอของคนพารวยแล้วก็ของเขาฝากมานะคะ เอฟ ซี ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพของตาปากน้ำโพวันนี้งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นหกรองเก้าชุดสามตัวบนเก้า หกสี่ หกเก้าเจ็ดเน้นที่เก้าหกสี่ชุดสองตัวบนล่างมีหกสี่เก้าสี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดเน้นที่หกสี่นะคะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ให้มา บนวิ่งเก้าจับคู่ชุดสามตัวบนมีศูนย์สี่เก้า ศูนย์สามเก้า แล้วก็ชุดสองตัวมีสี่เก้า สามเก้า สามหนึ่ง สี่หนึ่งเน้นที่สี่เก้ากับสามเก้าส่วนล่างวิ่งสามตัวเดียวจับคู่สามสอง สามสาม สามหนึ่งเน้นที่สามสองกับสามหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ห่อนห่อนห่อนค่ะ เอฟ ซี ห่อนแห้ง น้ำมืดตาลายห่อนเบิดแล้ว ทั้งบ้านไผ่ห่อนเนี่ยค่ะ อ่ะไปต่อเนาะ มาเบิ่งของน้องคำแพงนะคะเลขปิงปองที่จับที่ไปทำบุญอยู่ที่วัดศรีดารามนะคะบ้านคำศรีดาเนาะวัดศรีดารามค่ะน้องจับได้สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ เพิ่นบอกให้สองหนึ่งไปออกเล่าแล้วนะคะ สี่ศูนย์ห้านะคะ เอฟ ซี เลขปิงปองของน้องคำแพง นี่ค่ะหลวงพ่อสระแก้วก็มาแล้วนะคะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่อง ของน้องคำแพงสี่ศูนย์ห้าคงจะจำได้แล้วล่ะเนาะ กับสองหนึ่ง ส่วนของ หลวงพ่อสระแก้วนะคะรัฐบาลไทยวิ่งล่างให้มาเด่นหกกับเก้านะคะเด่นหกกับเก้า ตัวประกบจะมีหนึ่ง สาม ห้า แปดเน้นที่หนึ่งกับห้านะคะเนาะตัวประกบงวดนี้ให้มาหนึ่งกับห้า ชุดเน้นหกหนึ่ง หกห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า ชุดรองหกสาม หกแปด เก้าสาม เก้าแปดนะคะ เอฟ ซี นะคะเลขที่ไม่มาด้วยกันก็จะมีศูนย์ เจ็ด สี่ สองนะคะ โอ้ยขอโทษเลขที่ไม่มาด้วยกันก็จะมีศูนย์ เจ็ด สี่ สองเนาะ อันนี้ชุดเน้นอันนี้ชุดรองมาเบิงชุดคัดเน้นหลวงพ่อฝากมาเมื่อวานนี้นะคะไปออกเล่าจอยทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ยเสียดายแห้งนี่ค่ะเก้าหนึ่ง เก้าห้าและหกห้า สามคู่นี้หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเพิ่นว่าเนาะ ก็จะอยู่ในชุดเน้นเลยเนาะ เก้าเออ เก้าหนึ่ง เก้าห้าและหกห้านะคะ หกหนึ่ง ก็มีเนาะ มีส่วนร่วมด้วยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพนจะเน้นอยู่นี่ให้เลยเนาะมันจะได้ชัดขึ้นกว่าเก่า นี่ค่ะ นี่นะอันนี้ก็เอาออกเก็บไว้เลยนะคะ เอฟ ซี อ่า ของน้องคำแพง อ่าคลิปนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับแนวทางของหลวงพ่อสระแก้วเนาะค่ะงวดนี้เฮงๆปังๆเด้อจ้าแม่เพนจะรวมทำบุญให้กับปู่ได้ ไปบูรณะเนาะค่ะวัดวาอารามเนาะเล็กๆน้อยๆกะเป็นการทำบุญแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะ ส่วนคลิปนี้แม่เพนก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ